สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Tissot PR 516 เรือนนี้กันนะครับ นาฬิการุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ที่ทาง Tissot เนี่ยเพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานมากนะครับ โดยเป็นการนำเอานาฬิกาในตำนานเรือนหนึ่งอย่าง Tissot PR 516 รุ่นสมัยปี 1970 เนี่ยเอามาตีความใหม่แล้วก็ทำให้มันดู modern มากขึ้นนะครับ แล้วก็ออกมาด้วยกันทั้งหมด 2 เวอร์ชันนะ ก็คือเวอร์ชัน Mechanical เรือนนี้ แล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยเป็นเวอร์ชันเครื่องควอตซ์นะครับ โดยที่เป็นซีรีส์ที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าเป็นนาฬิกา chronograph ที่เป็น Mechanical Watch นะ แล้วก็เป็นเครื่อง Manual Winding ด้วยนะ ไม่ได้เป็น automatic แล้วนะครับ โดยจุดเด่นของรุ่นตระกูล PR 516 เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของหน้าตาที่มันดูดุดัน ดูแข็งแรง ดูมีความแบบหนาๆตันๆหน่อยนะครับ ด้วยดีไซน์เคสทรงถังเบียร์อ้วนๆแบบนี้นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า PR ในชื่อรุ่นเขาเนี่ยมันก็มาจากคำว่า precise and robust นั่นเองนะครับ ก็คือเหมือนแบบเป็นความแม่นยำแล้วก็ความแข็งแกร่งนั่นเอง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรุ่นนี้ในสมัยก่อนนะในยุคปีเก่าๆเลยนะครับ มันเป็นนาฬิกาที่หน้าตาดูดีมากนะ และเขาก็ดังมากด้วยในเรื่องของการจับเวลาอย่างแม่นยำนะครับ คือผมลองเอารูปไป search ดูว่าตัว PR 516 ในยุคก่อนเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงอ่ะโหเห็นแล้วอยากได้เลยนะครับ อยากกลับไปตามหาเลย ซึ่งยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าแบบจะไปตามหาได้มาสักเรือน 2 เรือนไหมนะครับ หน้าตาดูดีอยากได้มากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูdetail เรือนนี้กันเลยดีกว่านะ อันดับแรกก่อนเลยนะครับ มาดูที่หน้าปัดกันก่อนว่ามีอะไรดีไซน์มาให้เราบ้างนะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นนาฬิกาสไตล์ chronograph นะครับ มีการวาง layout เนี่ยเป็นแบบ standard ของ chronograph เลย ก็คือด้านซ้ายเนี่ยเป็นวงที่เป็นเข็มวินาทีของเรือนนี้นะครับ ก็จะเห็นเดินไปกวาดๆเนียนๆแบบนี้ตามสไตล์นาฬิกา mechanical อยู่แล้ว ส่วนด้านขวาเนี่ยเป็นการจับเวลาในหลัก 30 นาทีนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นการจับเวลาในหลัก 12 ชั่วโมง ซึ่งก็ถือว่าเป็นการจับเวลาที่ค่อนข้างจะยาวนานมากๆนะ สามารถใช้จับเวลาได้แบบหลากหลายโอกาสมากๆเลย โดยที่พอเรากดปุ่มขวาบนนะครับ เป็นการเริ่มจับเวลานะ เข็มวิของเรือนนี้เนี่ยก็จะวิ่งไปแบบนี้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นเข็มในการจับเวลาต่างๆ นานานะ จะเป็น tachymeter ก็ได้นะครับ จะเป็น pulsation ก็ได้ เขาจะมีสเกลให้เยอะมากๆเลย กดขวาบนอีกทีนึงก็เป็นการหยุดนะครับ กดขวาล่างก็เป็นการ reset กลับไปแบบนี้ โดยที่เครื่องของเรือนนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นเครื่อง Valjoux A05 นะครับ ซึ่งก็เป็นเครื่อง Mechanical Chronograph ที่ค่อนข้างจะโด่งดังประมาณหนึ่งแล้วล่ะนะครับ แล้วก็จุดเด่นเนี่ยจะอยู่ที่การสำรองพลังงานเนี่ยทำได้ประมาณ 68 ชั่วโมงนะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากๆนะครับ ได้ประมาณเกือบๆ3วันนี่คือแบบเป็นอะไรที่น่าทึ่งจริงๆนะสำหรับนาฬิกา chronograph ไซส์ประมาณนี้นะครับทำให้เวลาเราขึ้นลานจนมันเต็มนะครับ มันก็จะรู้สึกว่าโอเค อยู่ได้ยาวนานหน่อย ไม่ต้องมาหมุนขึ้นลานบ่อยๆ สัก 2 วันกว่าๆอะไรแบบนี้ก็มาหมุนขึ้นลานทีหนึ่งก็ได้นะครับ โดยที่เวลาขึ้นลานเนี่ยมันก็จะสามารถมีความรู้สึกที่มันจะบอกเรานิดนึงว่ามันจะหนืดขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือมันจะมีจังหวะตีกลับแบบนี้นะ สมมติว่าผมเริ่มขึ้นลานด้วยมือนะครับ พอเราเริ่มขึ้นลานไปเนี่ยในช่วงหลังๆที่แบบมันเริ่มมีความตึงละ พอเราหมุนไปปั๊บเนี่ยมันจะมีการหมุนกลับนิดนึงแบบนี้ แบบนี้แปลว่าเริ่มมีความแน่นมีความแบบหน่วงๆแล้วละนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะไปถึงจุดหนึ่งที่แบบมันติดละนะครับมันไปต่อไม่ได้แล้วหรือว่ามันจะเด้งกลับมาเยอะมากๆแล้วอันนั้นเราก็หยุดก็ได้นะครับก็จะทำให้ลานมันมีความแบบค่อนข้างจะแน่นค่อนข้างจะเต็มละส่วนเม็ดมะยมเนี่ยก็สามารถดึงออกมาเพื่อตั้งเวลาได้เลยนะครับได้แค่อย่างเดียวนะไม่มีช่องวันที่มาให้ถือว่าใช้งานได้ง่ายดีนะครับคือในการไขลานนะอันดับแรกเลยนะถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้อนะครับต้องดูอย่างแรกเลยคือเม็ดมะยมเนี่ยมันใหญ่แล้วก็มันจับใช้งานง่ายหรือเปล่านะครับคือถ้าเกิดมันใหญ่แล้วแบบเวลาจับน่ะมันมีกริปที่มันดูแน่นแล้วก็หมุนขึ้นลานได้ง่ายอันนี้โอเคนะครับการใช้งานจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเรือนไหนมันมาแบบเล็กๆนะครับเวลาหยิบจับก็ดูลื่นๆดูหลุดมืออะไรแบบนี้อันนั้นก็จะแบบมีความใช้งานยากแล้วก็จะเกิดปัญหาในการใช้งานในระยะยาวได้นะครับแต่ว่าอันนี้โอเคนะครับสอบผ่านเลยเพราะว่าแบบมันมีความแน่นกระชับนะครับแล้วก็เหลี่ยมมุมเนี่ยมันก็มีความคมเป็นสันประมาณนึงอ่ะแต่ก็ไม่ได้จิกมืออะไรนะอันนี้โอเคเลยส่วนตัวกระจกก็เป็น sapphire crystal นะครับแล้วก็การตัดแสงถือว่าโอเคประมาณนึงนะครับเวลาเจอแดดเต็มๆจะเห็นริ้วแบบมีความติดน้ำเงินน้ำเงินม่วงๆมาด้วยอันนี้ก็เป็นผลมาจากพวก anti reflect coating ที่เขาให้มานะครับก็โอเคนะถือว่ามีความพยายามตัดแสงได้ดีแต่สิ่งที่ผมว่ามันน่าสนใจมากๆของเรือนนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องของขอบ bezel แล้วก็คู่สีด้านในนะคือสังเกตดูนิดนึงนะครับว่าขอบ bezel เรือนนี้เนี่ยมันจะเป็นกระจกแบบนี้นะครับซึ่งมันจะทำให้เกิด texture ที่มันมีความเงาอ่ะแล้วก็พวกตัวเลขทั้งหลายอ่ะอย่างพวก pulsation พวก tachymeter เนี่ยมันจะจมอยู่ด้านในนะซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบนาฬิกาที่แบบเขาใช้ขอบที่มันเป็นกระจกมากๆนะเพราะว่ามันดูแบบมีมิติดีอ่ะแล้วก็ผมชอบเวลาเห็นตัวเลขมันจมๆเข้าไปด้านในแล้วก็เหมือนมีความแบบมี layer กระจกบางๆมาซ้อนอยู่ด้านบนนะครับดูเท่มากๆเลยแล้วก็เขาทำแบบมันเป็น two-tone ด้วยซึ่งปกติไม่ค่อยได้เจอนะปกติเราจะเห็นโทนแบบนี้บนนาฬิกาดำน้ำนะครับที่เอาไว้บอกสเกลประมาณสัก15 นาที 20 นาทีแรกว่ามันเป็นช่วงที่แบบคุณต้องใส่ใจหน่อยนะครับเป็นช่วงออกซิเจนมันกำลังจะหมดอะไรแบบนี้แต่ว่าในนาฬิกาตระกูล chronograph จับเวลาไม่ค่อยได้เจอขอบ two-tone เท่าไหร่ซึ่งพอเรือนนี้ใส่มาให้ปั๊บเนี่ยโอ้โหดูแปลกตาดูเท่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยสังเกตดูนิดนึงนะว่ามันจะมีสเกลที่แบบประมาณสัก 5 นาทีแรกของวงด้านขวาเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าๆด้วยซึ่งอันเนี้ยก็ทำให้นาฬิกาเรือนนี้มันประกอบไปด้วยหลายสีมากๆนะครับมีสีดำสีขาวมีสีส้มแล้วก็มีสีฟ้ามาแจมก็เป็นคู่สีที่ไม่ค่อยได้พบเจอเท่าไหร่เลยบนนาฬิกา chronograph ในปัจจุบันของ Tissot นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำสีได้เท่มากๆนะชอบเลยดูแบบไม่ค่อยซ้ำกับที่มันผ่านมาเลย
แล้วที่พีคคือเวลาเข้าที่มืดเนี่ยคือตัวขอบ bezel ก็เรืองแสงขึ้นมาด้วยนะครับคือมี lume มันทุกส่วนเลยนะแม้แต่ขอบ bezel ที่เป็นตัวอักษรหรือว่าเป็นพื้นที่ขาวๆเนี่ยคือแบบอลังการมากนะครับอย่างกับนาฬิกาดำน้ำเลยคือสุดยอดมากจริงๆนะครับ
ส่วนตัวเคสนะครับแน่นอนว่ามาในสไตล์ robust สมชื่อเลยนะครับก็คือเคสเนี่ยจะมีความแบบเป็นทรงถังเบียร์ก็จะตันๆหน่อยดูแบบมีความอ้วนๆนิดนึงซึ่งถ้าเกิดมองจากด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่าตัวเนื้อเคสนี่คือแบบโหเป็นระนาบเห็นชัดมากว่ามันเป็นนาฬิกาที่มีความหนาประมาณหนึ่งนะครับคือแน่นอนด้วยความที่มันเป็นเครื่อง valjoux เครื่อง Mechanical Chronograph เนี่ยมันทำให้บางได้ยากนะครับซึ่งหลายๆแบรนด์ก็เลือกที่จะ
โชว์ความแบบตัดขอบนะครับทำการหลบตาให้แบบมันดูมีความบางลง หรือว่าจะดีไซน์อะไรก็แล้วแต่เพื่อให้แบบมันหลอกตาว่ามันดูบางดู slim ดูมีความแบบอ่อนช้อยอะไรแบบนี้แต่ว่าด้วยความที่รุ่นนี้มันคือ PR 516อ่ะมันคือ Robust อ่ะนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลือกด้วยการโชว์ระนาบแบบใหญ่ๆหนาๆไปเลยนะครับคือประมาณว่าหันมาเจอเคสปั๊บเรือนนี้คือนาฬิกาที่แข็งแกร่งจัดๆนะครับเหล็กตันๆเนื้อที่เหล็กเยอะๆอะไรประมาณนั้นเลยนะคือแบบไม่ต้องซ่อนกันเลยว่ามันเป็นนาฬิกาที่ดูบางนะแต่จริงๆมันหนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงไปตรงมาไปเลยว่าฉันอะใหญ่หนาแข็งแกร่งอะไรประมาณนั้น ซึ่งก็โอเคนะ มันก็ทำให้นาฬิกามันดูแบบดุดันแข็งแกร่งขึ้นจริงๆนะครับ ไม่ต้องมาแบบแอบแอบหลบหลบมุมๆอะไรนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนไปเลย ซึ่งหลายๆคนก็จะชอบนะ ยิ่งคนข้อมือใหญ่ๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยจะดู Sport ดูดุดันขึ้นมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องการขัดเงา finishing เนี่ยก็คือแบบเรียกว่าโอ้โหดีกว่าแบบตัว Tissot ตัวเริ่มต้นมากๆนะ คือแบบด้วยราคาด้วยแหละนะครับ ตัวนี้ราคามันก็เริ่มแบบค่อนข้างจะพรีเมียมละ มันก็จะมีเนื้อการขัดเงาส่วนขัดด้านอย่างเงี้ยนะครับ คือแบบละเอียดมากๆเลย เรียกว่าสมราคานะ อันนี้ก็ต้องชมเหมือนกันนะครับ ส่วนฝาหลังก็จะเปิดโชว์เครื่องมา ซึ่งเป็นไฮไลท์เลยนะ ก็คืออย่างที่บอกนะครับ มันเป็นเครื่อง Valjoux A05 มันเป็นเครื่องที่จริงๆ หน้าตามันก็ดูดีมากนะครับ คือมีdetail ที่แบบส่วนประกอบต่างๆ นานา มีbalance spring นะครับ วิ่งไปวิ่งมานะ ความถี่ก็ 28,800 vph นะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีแผ่น plate ที่สกรีนโลโก้คำว่า Tissot อยู่ ซึ่งพอมันไม่มีตัวโรเตอร์นะครับมาบังชิ้นส่วนต่างๆเนี่ย มันก็เลยทำให้เราสามารถเห็นเครื่องยนต์กลไกของเขาเนี่ยได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ใครที่ชอบนาฬิกา auto แล้วแบบอยากได้ฝาหลังเคลียร์นาฬิกาพวก manual winding เนี่ยก็จะตอบโจทย์มากๆนะ ก็จะทำให้เรานั่งมองได้เพลินๆเลย ก็สวยแหละนะครับ แล้วก็รอบๆเนี่ยจะมีสเปคต่างๆ บอกไว้นิดนึงด้วยนะครับ การกันน้ำทำได้ 100 เมตรนะ ถือว่าโอเคนะ แช่น้ำโดนแรงดันได้ปกติเลย รายละเอียดฝาหลังก็ประมาณนี้นะครับ สวยนะ อันนี้นั่งมองได้เพลินๆเลย ถึงแม้ว่าจะไม่มีโรเตอร์ก็ตาม ส่วนขนาด case size ก็ออกมาประมาณ 41 มิลนะครับ ตามสเปคเลย ความหนาอยู่ที่ 14 มิลถ้วน ซึ่งอันเนี้ยขนาดไม่มีโรเตอร์นะครับ เป็นแบบความหนามาตรฐานของเครื่องแนวๆนี้เลยอะ่ะ ส่วน lug to lug เนี่ยอยู่ที่ 53.2 นะครับ น้ำหนักตัวเรือน อันนี้เวอร์ชันผมตัดสายออกไปค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ อันนี้เป็นขนาดข้อมือผมนะ อยู่ที่ 149 กรัม ส่วนตัวสายก็ต้องบอกว่าคุณภาพดีมากนะครับ คือเป็นสายที่เป็นการเก็บมุมตรงขอบมาด้วยนะครับ เวลาหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยก็จะเห็นความแวววาวที่มันชิ่งออกมาจากตัวขอบได้สวยมากนะ แล้วก็ตัว texture หลักๆเนี่ยจะเป็นการขัดด้านเป็นหลักเลยนะครับ ริ้วละเอียดมากนะ อันนี้คือสังเกตได้เลยว่าคุณภาพการขัดริ้วของพวกโลหะด้านๆเนี่ยมันเป็นเส้นตรงเป็นระนาบที่มันดีมากๆนะครับ ก็สวยเลยนะครับ แล้วก็ทรงสายมันจะมีความแบบโค้งๆอ้วนๆทุกข้อเลย ก็ดูวินเทจดูย้อนยุคดี ผมว่าก็เข้ากับทรงนาฬิกาดีนะ ทรงนาฬิกาแนวๆนี้มันค่อนข้างจะ ไปทางยุคเก่ายุค retro vintage อยู่แล้วนะครับ สายมาแบบนี้มันก็ไปด้วยกันได้ดีแหละ แล้วก็ตัว buckle เนี่ยมาแบบเป็นบานพับแบบนี้นะครับ snap เข้าไปแบบนี้ได้ แล้วก็มีการล็อกแบบนี้ 2 ชั้นนะ แล้วก็ micro adjust มีมาให้ 3 รู ซึ่งแบบค่อนข้างจะเหลือเฟือนะครับ คือมีการขยับอะไรได้เต็มที่เลย แต่ว่าแอบงงนิดนึงว่าจริงๆพื้นที่เหลือเยอะนะทำไมไม่ให้ micro adjust มาเพิ่มอีกสัก 3-4 รูก็ไม่รู้นะครับ คือมันไม่ได้ใช้ทำอะไรอยู่แล้วพื้นที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เสียดายเล็กน้อยนะให้มา 3 รู แต่ก็โอเคนะครับ ใส่ใช้งานได้แบบไม่ติดอะไรอยู่ละ รูมันพออยู่ละ ขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะครับ ข้อมือผม 5.5 นิ้วหรือ 14 เซนเนี่ย เหลือสายให้ตัดอีกแบบเยอะเหมือนกันนะ คือฝั่งเนี้ยได้ประมาณสัก 2-3 ข้อเลย ฝั่งนี้ก็ยังได้อีกแบบใช้ได้เลยนะครับ ดังนั้นคนข้อมือเล็กกับผมเนี่ยก็ตัดสายใส่ได้นะครับ แต่ว่าก็อาจจะไม่แนะนำถ้าเกิดข้อมือเล็กเกินไปนะครับ เพราะว่านาฬิกาเนี่ยทรงเคสมันก็ใหญ่ประมาณนึงอ่ะ คือจริงๆมันเป็นนาฬิกา 41 มิลใช่ไหมครับ แต่ว่าเวลาสวมใส่เนี่ยความรู้สึกมันจะดูมากกว่า 41 มิลประมาณนึงนะครับ คืออันดับแรกเลยอ่ะมันมีความหนาที่ค่อนข้างจะเยอะนะ ด้วยความที่เป็นเครื่อง auto chronograph เนี่ยปกติไม่มีบางอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือแบบโอเค ดีขึ้นมาอีกประมาณนึงแล้วล่ะ เพราะว่าตัดโรเตอร์ออกไปก็ใส่ใช้งานได้ง่ายขึ้น แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าเป็นนาฬิกาที่มีความแบบ Sport แบบดุดันตัวตันๆตัวใหญ่ๆอยู่ดีนะครับ คือว่าง่ายๆมันรู้สึกใหญ่กว่าความเป็นจริงที่มันเป็น 41 มิลประมาณหนึ่งอะแล้วก็ดีไซน์ของตัวสายเนี่ยมันก็จะมีความยื่นๆมาจากตัวเรือนนิดนึงนะ อันเนี้ยคนข้อมือใหญ่ก็จะใส่ได้โอเคมากกว่าคนข้อมือเล็กนะครับ เพราะว่ามันจะแอบตีโค้งแบบไปไกลออกจากตัวเรือนนิดหน่อย ส่วนเรื่องน้ำหนักเนี่ยเวลาอยู่บนข้อมืออันเนี้ยอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่แบบมันดีมากๆสำหรับคนข้อมือเล็กนะครับ เพราะว่าไม่ได้ถ่วงหนักมากเท่ากับพวก chronograph automatic ทั้งหลายนะครับที่แบบมันจะเริ่มแบบ 150 กรัม 170 กรัมละ อันเนี้ยยังรู้สึกว่าน้ำหนักเนี่ยยังปราณีคนข้อมือเล็กอยู่นะครับ คนผอมแห้งแรงน้อยแบบผมเนี่ยยังใส่สบายอยู่นะ ไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรมาก ส่วนเรื่องหน้าตาของเรือนนี้เนี่ยเวลาอยู่บนข้อนี่แบบโอ้โหมันเท่มากนะ คือไอ้ขอบที่มันเป็น2สีเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเด่นมากอะถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่แบบกิมมิคเล็กๆนะครับที่ทำมาแบบเป็นคู่สี two-tone ขาวดำแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันส่งผลจริงๆนะตอนใส่อะเวลามองปั๊บเนี่ยมันจะรู้สึกแบบเป็นนาฬิกาที่มีดีไซน์โดดเด่นขึ้นมาทันทีเลยนะครับ แค่เปลี่ยนตัวขอบ bezel ให้เป็น two-tone เท่านั้นอ่ะมันช่วยได้มากๆนะ แล้วก็ไอ้สีฟ้าที่มันแจมๆมาตรงเนี้ยมันช่วยทำให้นาฬิกามันดูแบบไม่น่าเบื่อไม่จืดเกินไปอ่ะ คือเพื่อนๆลองนึกภาพถ้าเกิดเขาไม่มีสีฟ้าตรงนี้นะตัดออกปั๊บเนี่ยสีมันจะแบบโอเคเป็นขาวดำส้มแล้วแบบมันจะ มันเหมือนจะยังขาดสีสันอะไรบางอย่างนะครับ คือมันก็ดูสวยนะ แต่ว่ามันยังแบบไม่ trendy ดูแบบยังไม่ได้มีความสนุกเท่าไหร่อ่ะ คือมันดูเกือบละ แต่ว่ามันยังจริงจังไปนิดนึง พอเติมสีฟ้าเข้ามาปั๊บเนี่ย ความสนุกหรือว่าความสดมันเข้ามาเพิ่มให้ตัวนาฬิกาได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น scale detail เล็กๆนะ แต่ว่าเวลากวาดตามองเนี่ยไอ้สีฟ้านี่คือเด่นขึ้นมาชัดเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นการออกแบบที่ผมว่าเขาทำมาได้ดีเหมือนกันนะครับสำหรับการเติมสีฟ้ามาให้ตรงนี้นะครับ โดยสรุปเลยนะครับก็ถือว่าเป็นนาฬิกาจับเวลาเครื่อง mechanical ที่ใส่สบายขึ้นมากกว่าเครื่อง auto นะ แล้วก็ ความหนาความบางเนี่ยดีขึ้นอีกนิดหน่อย แต่ว่าก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของนาฬิกาแนวๆนี้ที่มันจะต้องหนาต้องแบบมีความ robust แข็งแกร่งดุดันอยู่ดีนะครับ ยังไงก่อนจะซื้อเนี่ยอยากให้เพื่อนๆลองไปดูตัวจริงก่อนนะครับว่าข้อมือเพื่อนๆเนี่ยใส่แล้วแบบ fitting โอเคไหมคือถ้าเกิดเพื่อนๆข้อมือต่ำกว่า 6 นิ้วลงมาเนี่ยอยากให้ไปลองเยอะๆหน่อยเพราะว่ามันจะมีความแบบอ้วนๆหนาๆละเวลาอยู่บนข้อมือ แต่ถ้าเกิดข้อมือแบบ 6 นิ้ว up นะครับ ยิ่ง 6.5 นิ้ว 7 นิ้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าอันนี้จะเป็นอะไรที่เหมาะกับข้อมือไซส์นั้นมากๆนะครับ จะดูแบบเข้าข้อมากอะแล้วก็นาฬิกามันจะดูแบบไม่ได้ใหญ่มากเกินไปด้วย ยังไงก็อยากให้ไปลองกันก่อนนะครับ ส่วนราคาของเรือนนี้นะครับอยู่ที่ 67,400 บาทนะครับ สามารถซื้อได้แล้วที่ช็อป Tissot ทั่วประเทศนะครับ หรือว่าจะในร้านค้าออนไลน์ก็ได้นะครับ ก็จะเริ่มมีการขายกันประมาณหนึ่งละ ใครที่อยากได้ก็ไปตามหาซื้อกันได้เลยนะครับ สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ